สวัสดีค่ะ รวมพันไม้พันสวนริมคลองค่ะ ทุกคนมาเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคมนะคะ วันนี้มาไว <laughs> มาปกติจะมาวันจันทร์อังคารวันนี้มาวันอาทิตย์นะคะ มาเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคมค่ะ วันนี้ตรงทำคลิปวันที่ 9 แล้วก็จะมีเดี๋ยวจะมีบอนมาแบ่งก็รอบส่งวันของรอบนี้นะคะ จะส่งวันอังคารนะคะ วันอังคารที่ 11 นะคะ ส่งเป็นไปรษณีย์ EMS นะคะ ของที่สวนจะมีค่าส่งเหมา50 บาท แล้วก็จะมีแบบทั้งแบบโอนเงิน แล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะประเดี๋ยวมีมาแบ่ง มีต้นไหนมาแบ่งก็คอยติดตามดูกันนะคะ ใครชอบต้นไหนหรือว่าตามหาต้นไหนอยู่นะคะ ของที่สวนเนี่ยจะมีเบอร์โทรติดต่อคือ 093-725-3482 นะคะ เบอร์ของที่สวนใช้ add ไลน์ได้ใช้โทรได้นะคะ แล้วก็ ตอนลงคลิปเนี่ยน่าจะลงตอนค่ำนะคะ แล้วก็จะรอรับโทรศัพท์ได้จนถึงเกือบโน่นละค่ะ ลงช่วงค่ำก็รับได้จนถึง ประมาณตี 11ประมาณนั้นนะคะถ้ายังมีสายก็ น่าจะรับได้ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าๆเนี่ยอาจจะ ถ้าพรุ่งนี้เนี่ย อาจจะบางทีจะถ้าไม่ได้รับโทรศัพท์ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นการจัดไม้ที่สวนเนี่ย คือจะจัดคนเดียวนะคะ จะรับโทรศัพท์แล้วก็หาไม้จัดหาไม้เนี่ยคนเดียวบางทีก็อาจจะ ไม่ได้ รับโทรศัพท์ ถ้ายังไงก็ติดต่อกันเข้ามาใหม่นะคะ ต้องขอโทษ แม่แม่พี่ๆด้วยนะคะ ทุกๆคนเลยที่ยังไงโทรมาแล้วก็ไม่ได้รับ เดี๋ยวยังไงก็ ติดต่อกันใหม่นะคะ แล้วก็ งั้นก็ต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ เพราะบางทีมันก็ยุ่งๆเป็นพิเศษอยู่ในสวนต้องรีบอะค่ะ เวลาบางที นี่วันนี้เดก่อนเดี๋ยวมีบอนมาแบ่ง เดี๋ยวมีไม้มาแนะนำอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ ใครมีสะสมกันหรือยังอะคะ ได้มาในนามที่สวนเนี่ยได้มาในนามปู่ฤาษีตาไฟค่ะ ต้นนี้ปู่ฤาษีตาไฟ เป็นไม้ที่สวยงามมากๆอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ที่สวนเนี่ยยังไม่มีจำนวนนะคะ เนี่ยต้นนี้เป็นต้นแม่ต้นเดียวที่มีอยู่ แล้วก็กำลังจะเดี๋ยว ไว้ ทำจำนวนนะคะ ต้นนี้ปู่ฤาษีตาไฟเป็นไม้ที่ ใบหอกแล้วก็สีก็จะเข้มสีแดงดำเข้มเลยนะคะ แล้วก็มีเม็ดแดงอยู่ข้างในใบเนี่ยสวยมากๆค่ะ เป็นไม้ที่สวยมาก เป็นฟอร์มเตี้ยแล้วก็ทรงแข็งแรง แล้วก็สีสวยเนี่ยเป็นไม้ที่สวยมากๆอีกต้นหนึ่งนะคะ ปู่ฤาษีตาไฟใครชอบแนวนี้นะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยของที่สวนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำจำนวนได้แล้วจะเอามาแบ่งกันบอนเป็นบอนที่สวยใบเขาหนานะคะ เนี่ยหนาเนี่ยใบนี้เพิ่งขี้มาสีอาจจะแดงไม่เข้มแต่ใบที่ว่าพอ พอที่ว่ามีอายุสักนิดแล้วสีก็จะเข้มเลยค่ะนี่ใบนี้เห็นไหมคะสวยมากสีจะเข้มแล้วก็จะมีเม็ดแดงแบบ สมชื่อค่ะปู่ฤาษีตาไฟเหมือนแดงแบบไฟเลยค่ะทุกคนยังไงก็ฝากกดติดตามต้นนี้กันไว้ด้วยนะคะถ้าใครชอบยังไงก็คอยติดตามชมกันอยู่ เป็นบอนที่ยังมีจำนวนน้อยแล้วก็มีราคาสูงนะคะต้นนี้ปู่ฤาษีตาไฟเดี๋ยวมาดูกันนะคะวันนี้ว่ามีต้นไหนมาแบ่งบ้างวันนี้ นี่ เดี๋ยวดูต้นแม่ต้นนี้ก่อนอันนี้จะเป็นเท้าโกไสค่ะเท้าโกไสเดี๋ยวมีต้นลูกมาแบ่งนะคะเท้าโกไส วันนี้ไปกันไวๆเลยมันจะมืดแล้ว นี่เท้าโกไส อันนี้จะเป็นต้นแม่นะคะเท้าโกไสเขาจะกัดสีคล้ายๆกับเรืองพระนารายณ์ค่ะทุกคนเป็นบอนเก่าใบก็จะเนี่ย ผิวๆขอบใบก็จะผิวๆสวยเท้าโกไสเป็นบอนเก่าเหมือนกันแต่ว่าทรงสีก็จะออกชมพู ชมพูกว่าแล้วก็เส้นใบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กับเรืองพระนารายณ์นะคะก็จะต่างกันอยู่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเปเปอร์มินต์ไอ้หนุมานคุกฝุ่นเปเปอร์มินต์ ต้นนี้ก็หนุมานครองเมือง <coughs> หนุมานครองเมืองเนี่ยเขาจะป้ายสวยนะคะหนุมานครองเมือง นี่ ต้นนี้ เนี่ยพอเวลาสีเขาสวยเข้มโดนเข้มๆเนี่ยสีก็จะสวยแบบนี้เลยพลางชมพูมีนะคะแต่วันนี้ไม่ได้หยิบมาถ้าใครชอบต้นนี้พลางชมพูถามได้ต้นลูกยังมีนะคะ แล้วก็ต้นนี้ นี่น่าสะสมเหมือนกันอันนี้ก็เป็นหนุมานเชิญธงค่ะเชิญธงเป็นหนุมานอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บอยู่นะคะต้นนี้เขากัดสีสวย เลี้ยง เป็นฟอร์มกอนี่จะสวยมากๆเลยค่ะตัวนี้หนุมานเชิญธง ส่วนต้นนี้อันนี้ที่สวนได้มาในนามบอนเก่าไม่ทราบชื่อตอนนั้น มีพี่คนนึงเขาบอกว่าน่าจะเป็นอีกหน้านึงของอินทรชิตนะคะ ก็เลยเรียกไปเป็นอินทรชิตหน้าขาวตัวเนี้ยนี่เขาจะเด่นตรงที่ กระดูกแล้วก็สะดือค่ะดำเขาจะเด่นตรงเนี้ย นี่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีต้นไหนแบ่งบ้างนะคะวันนี้ นี่ค่ะวันนี้ มีไม้ไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้มีแค่นี้เดี๋ยวถ้าหมดก็ หมดจะไม่มีต้นสำรองนะคะวันนี้เพราะว่าน่าจะ ไม่ได้หาต้นสำรองอ๋อแล้วมีอยู่อีกอย่างหนึ่งนะคะมีแม่ถามกันเข้ามาว่าใช้ปากกาอะไรเขียนเนี่ยค่ะปากกาเป็นปากกาที่สวนสั่งมาใช้เองนะคะนี่ เดี๋ยวมันไม่ค่อยชัด เนี่ยค่ะ เป็นปากกาที่ว่า ไม่รู้มันจะเห็นชัดไหมกล้อง นี่นะคะนี่ปากกาเขาจะเป็นปากกาที่ว่าเขียนป้ายต้นไม้ได้นะคะแล้วก็เขาไม่ลบโดนน้ำไม่ลบอะค่ะตัวนี้ใช้ดีนะคะแล้วก็ ใช้เขียนกับพลาสติกก็ได้ค่ะตัวนี้นี่ถ้าใครยังไม่มีใช้ไม่มีนะคะเพราะว่ามีแม่ๆถามกันเข้ามาว่ามีปากกาไหมมีปากกาไหมหลายคนอยู่บางรอบก็ถ้าที่สวนสั่งมา มีพอแบ่งได้ก็แบ่งไปแต่ บางรอบก็หมดเนี่ยวันนี้พอดีสั่งมาใหม่นะคะนี่ถ้าใครยังไม่มีใครต้องการนะคะปากกามีด้ามละ30 บาทนะคะของที่สวนเนี่ยสั่งมาใช้เองแล้วก็เนี่ยมันจะมีติดดีนะคะแบบนี้ติดทนด้วยเราใช้ไอ้ตัวนั้นเขียนก็ได้ค่ะถ้าใครไม่มีป้ายใช้จำพวกกระป๋องแป้ง หรือว่าเป็นพลาสติกอะไรก็ได้ค่ะที่ว่าไม่ใช้แล้วเอามาตัดเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแท่งหรือว่าเป็น ตัวไว้บอร์ดก็ได้ค่ะไปซื้อตามร้านพัสดุค่ะไว้บอร์ดที่เป็นแผ่นใหญ่ๆอ่ะ10 บาท20 บาทอะค่ะแล้วก็เอามาตัดแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเขียนติดทนนะคะติดทนมากตัวเนี้ย โดนน้ำไม่ลบได้นานมากเลยค่ะตัวนี้ เล่มละ30 บาทส่งไปพร้อมกับบอนสีได้เลยนะคะถ้าแม่ๆคนไหนสนใจก็ บอกได้เลยนะคะปากกาแต่มีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะเพราะว่าที่สวนเนี่ยสั่งมาใช้เอง ใช้ถ้าใครไม่มีจำพวกพลาสติกก็เป็นช้อนไอติมก็ได้ค่ะเป็นช้อนไอติมแล้วก็เขียนป้ายชื่อบอนสีเพราะว่าหลายๆคนบอกว่า มันลบไปแล้วก็ป้ายหายจำไม่ได้แบบนี้ถ้าใช้ตัวนี้เขียนก็เขียนได้แต่ถ้า มันจะมีป้ายอีกชนิดหนึ่งที่ว่าใช้เขียนกับดินโสได้ก็ได้นะคะแต่ต้องซื้อป้ายตัวนั้นนะมันจะเป็นออกแบบ ป้าย มันจะเป็นพลาสติกแบบเขียนดินโสติดดินโสก็เขียนได้ค่ะแต่เป็นเอาที่เป็นตัวเข้มๆแต่ตัวนี้มันจะเขียนได้หมดทั้งป้ายที่เป็นพลาสติกป้ายอะไรก็ได้ค่ะเป็นพลาสติกขาวๆเป็นไวท์บอร์ดเป็นอะไรมันจะเขียนติดดีนะคะตัวนี้แล้วก็ทนด้วยนี่เล่มละ30 บาทนะคะสั่งไปพร้อมบอนสีได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีต้นไหนบ้างช้าไปเลยวันนี้มืด นี่ดูต้นนี้กันก่อนอันนี้จะเป็น นางฟ้าจำเลงค่ะนางฟ้าจำเลงเป็นบอนผ่ามาจากรัศมีเงินค่ะรัศมีเงินแล้วก็ไม่ป้ายก็เลยเป็นนางฟ้าจำเลงกระถางนี้มี2ต้นนะคะนี่เอาไป35 บาทอันนี้35 บาท มี2อันนี้มีต้นเดียวนะคะแต่ว่านี้โตกว่าฟอร์มจะโตกว่านิดนึง35 บาทเหมือนกัน มี2กระถางนะคะนางฟ้าจำเลงแล้วก็ต้นนี้จะเป็นสีสะเกตค่ะสีสะเกตเป็นบอนใบแดงใบใหญ่เป็นตับจังหวัดหรือตับเมืองไม่แน่ใจแต่ก่อนมันจะมีเมืองศรีสะเกษแล้วก็มีจังหวัดศรีสะเกษ2ตัวแต่ก็ได้มาในนามศรีสะเกษตัวเลขเลยนะคะที่เลี้ยงต้นเนี้ย แดงสวยมากค่ะยิ่งโตยิ่งสวยต้นเนี้ยต้นละ50 บาทนะคะต้นนี้ แล้วก็ต้นนี้เพชรจอมทองค่ะเพชรจอมทองมีมาต้นเดียวป้ายสวยมากต้นนี้ นี่เพชรจอมทองทำยากนะคะกว่าจะได้ป้ายสวยๆอ่ะเพชรจอมทองต้นนี้เอาไป120 บาทค่ะเพชรจอมทอง เหมือนมีลูกนะคะแต่ว่าเป็นลูกเขียวไม่แน่ใจเป็นลูกเขาหรือเปล่า แล้วก็ต้นนี้จะเป็นเพชรลังกาวีค่ะเพชรลังกาวีจะเป็นบอนป้ายที่สวนเนี่ยจะมีไม่กี่ตัวบอนป้าย มีอยู่แค่ 2-3 ตัวค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกตัวนึงเห็นใบเขายาวๆแล้วก็ป้ายด่างสวยเดียค่ะเพชรลังกาวีต้นนี้เอาไป70 บาทค่ะเพชรลังกาวี แล้วก็ตัวนี้จะเป็น รัตนบุรีค่ะรัตนบุรี50 บาทค่ะรัตนบุรีเป็นบอนเก่าเหมือนกันกัดเม็ดสีสวยนะคะต้นนี้ ส่วนอันนี้เป็นนางรากสดอันนี้ก็ป้ายชัดแล้วนะคะนางรากสด เอ้ยกล้องมันไม่ค่อยโฟกัส มันไม่ค่อยชัด นี่นางรากสดป้ายเลยนะคะต้นนี้เอาไป70 บาทนางรากสด แล้วก็มี หงดารุณมีหงดารุณมาแบ่งอยู่3ต้นนะคะอันนี้ไซส์นี้เลยหงดารุณบอนป้ายบอนสวยนะคะกัดสีสวยนี่เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะหงดารุณมี3ต้นเอาไปต้นละ80 บาทค่ะหงดารุณ80มี3ต้นนะคะ80 บาท แล้วก็ต้นนี้จะเป็นสุวรรณมัจฉาเป็นไม้เก่าในตับรามเกียรติ์นะคะสุวรรณมัจฉาเป็นลูกของทศกัณฐ์กับนางปลานะคะสุวรรณมัจฉามี1ต้นนะคะเอาไป100 บาทสุวรรณมัจฉา บอนเก่านะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็น หนุมานรับโหกค่ะหนุมานรับโหกนี่50 บาทมีมาต้นเดียวนะคะต้นนี้ก็เป็นบอนเก่าแล้วก็ในตับรามเกียรติ์นะคะตัวนี้หนุมานรับหก50 บาทมีต้นเดียวนะคะไซส์นี้เลยกระถาง4 นิ้ว เหมือนกล้องมันจะเบลอๆวันนี้มันจะค่ำ แล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้เป็นพญามุจลินพญามุจลินจะมี2ขนาดอันนี้เป็นขนาดไซส์เล็กนะคะกระถาง4 นิ้ว อันนี้เอาไป80 บาทต้นนี้ส่วนต้นนี้ อันนี้จะเป็นไซส์กระถาง5 นิ้วแล้วก็เนี่ยกัดสีมาแล้วต้นนี้จะล้นกระถาง5 นิ้วเลยนะคะเอาไปเปลี่ยนเป็นไซส์โตได้เลยกระถางใหญ่ได้เลยต้นนี้เอาไป200 บาทค่ะพญามุจลินนี่โตไปแล้วก็จะเริ่มสวยแล้วนะคะ สวยมากพญามุจลินเนี่ย นี่ทรงใบก็จะแบบสวย แล้วก็ต้นนี้วันนี้มีมา1ต้นมีเขาจองกันหลายคนแต่จำไม่ได้ว่าใครจองต้นนี้ ปีกมโนราค่ะปีกมโนราเป็นบอนที่สวยมากๆเลยต้นนี้แนะนำว่าให้เลี้ยงในกระโจมนะคะ ในกระโจมเขาจะดีกว่าตู้อีกนะคะต้นนี้ถ้าเป็นมีตะกร้าถ้าใครมีตะกร้านะคะใส่ตะกร้าแล้วก็เอาถุง สวมอีกทีนึงโหลน้ำไว้นะคะต้นนี้จะโตเร็วมากแล้วก็ขอบใบจะขาวสวยสะอาดมากเลยค่ะต้นนี้ปีกมโนราต้นนี้มีมาต้นเดียวนะคะวันนี้เอาไป250 บาท ปีกมโนราต้นนี้หายากนะคะไม่เห็นมีใครขายกันเลย ส่วนต้นนี้เป็นหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเพชรนี่เป็นบอนสีในตับเกจิอาจารย์นะคะหลวงพ่อเพชรเป็นไม้ที่ยังหายากอยู่หลวงพ่อเพชรเขาจะเป็นกาบสีชมพู เอาไปโดนแดดดีๆนะคะเขาจะมีกาบแต่ถ้าแบบเหมือน ไม่ถึงแสงอ่ะกาบจะหลุดต้นเนี้ย เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่ร่มกาบก็เลยหายแต่ตอนเนี้ยที่สวนเอาออกมาเลี้ยงไล่แดดเริ่มกาบมาแล้วค่ะสีก็เริ่มเข้มด้วยหลวงพ่อเพชรเอาไป150 บาทค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น อะไรแล้วเมื่อกี้เท้าโกไสค่ะที่ดูต้นแม่เมื่อกี้เนี่ยเท้าโกไส เท้าโกไสนี่เอาไปต้นละ70 บาทค่ะเท้าโกไส70 บาทมี3ต้นนะคะนี่เริ่มกัดเม็ดสีมา แล้วแบบนี้นะคะ มี3ต้นไซส์กระถาง4 นิ้วเนี่ยเท้าโกไสต้นละ70 บาทนะคะ นี่ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นสมประสงค์ค่ะสมประสงค์ที่เคยดูต้นแม่นะคะสีใบกลมสีชมพูเขียวๆ หวานแล้วก็ชื่อดีด้วยต้นนี้สมประสงค์ นี่ สมประสงค์มี5ต้นนะคะวันนี้สมประสงค์ มี5ต้นเอาไปต้นละ70 บาทค่ะสมประสงค์ นี่ต้นละ70เอาไปเปลี่ยนกระถาง up size กระถางเลยนะคะโตมากสมประสงค์70 บาท แล้วก็มีบอนเหลืองมา1ต้นวันนี้เป็นไซส์ใหญ่บอนเหลืองไซส์ใหญ่ หายากบอนเหลืองไซส์ใหญ่จะไม่ค่อยใหญ่ต้นนี้จะเป็นเหลืองชวลิตค่ะเหลืองชวลิตนี่ เหลืองแบบเจ๋เลยละค่ะอันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่เพราะไม้แยกโหนมาค่ะเหลืองชวลิต นี่ ต้นนี้ เหลืองใหญ่เลยนะคะเอาไป150 บาทค่ะอันนี้เหลือง สวยมากสีแบบ เหลืองมากเลยค่ะแล้วก็กระดูกไอ้นี่สะดือตัดกันสวยมาก150 บาทนะคะเป็นไม้แยกโหนมาเหลืองชวลิต มีต้นเดียว แล้วก็อันนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็นอินทรชิตหน้าทองนะคะหรือว่าเท้ามหาพรหม มีมาต้นเดียววันนี้เอาไป80 บาทค่ะอินทรชิตหน้าทอง80 บาท แล้วก็อินทรลังสรรค์ค่ะอินทรลังสรรค์ก็สวยอินทรลังสรรค์เดี๋ยว ถ้าไม่ค่ำจะก่อนจะให้ดูแม่อินทรลังสรรค์อินทรลังสรรค์สวยนะคะเอาไปต้นละ50 บาทค่ะมีอยู่3ต้นอินทรลังสรรค์วันนี้เป็นไม้เก่าด้วยต้นนี้ใบหนา สีออกม่วงแดงสวยมากตอนกัดสีนี่สวยตอนแรกอะที่สวนเลี้ยงมาคิดว่าจะไม่ค่อยสวย พอตอนเขากัดสีเนี่ยจะสวยมากเลยอินทรลังสรรค์ต้นละ50นะคะใส่กระถาง4 นิ้วมีอยู่3ต้น ส่วนต้นนี้จะเป็นไก่เดชาค่ะไก่เดชามีอยู่2ต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง ไก่เดชาต้นละ50มี2ต้น ส่วนต้นนี้อันนี้จะเป็น ไม้เก่าเจ้าพลักษ์ดิษราชค่ะเจ้าพลักษ์ดิษราช นี่ เจ้าพลักษ์ดิษราชนี่เอาไป70 บาทนะคะมี2ต้น70 บาท นี่เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะอันนี้ก็ เจ้าพลักษ์ดิษราช70 บาทมี2ต้น แล้วก็ต้นนี้ มหาราชินีค่ะมหาราชินีมี1ต้น50 บาทมหาราชินี แล้วก็อันนี้จะเป็นวันนี้มีมา2ต้นหนุมานยกเขาสีชมพูเนี่ยเริ่มกัดชมพูมาแล้ว ยิ่งโตยิ่งชมพูสวยนะคะต้นนี้หนุมานอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าเก็บ รู้สึกว่าอีกบางเพจก็จะเรียกหนุมานยกคีรีประมาณนี้ค่ะเห็นตัวมันน่าจะใช่ตัวเดียวกัน แต่เราได้มาในนามหนุมานยกเขาก็เรียกยกเขาไปเลย นี่มี2ต้นนะคะต้นละ100 บาท แล้วก็ตัวนี้จะเป็น วิจิตรจินดาค่ะวิจิตรจินดานี่เอาไป80 บาทนี่บนป้ายนะคะนี่ ป้าย80 บาทวิจิตรจินดา ส่วนต้นนี้อันนี้นางลากสูตรนางลากสูตรต้นนี้โตแล้วนะคะนี่ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลยยังไม่ได้อัพไซส์กระถางต้นนี้เอาไป120 บาทนะคะนางลากสุด นี่เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยป้ายสวยมาก ส่วนต้นนี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้มันจะมืดค่ะ มันจะมืดเรามองไม่ชัด เอาต้นนี้ไปก่อน อันนี้จะเป็นหนุมานสืบมันคาค่ะมีมาต้นเดียวนะคะหนุมานสืบมันคาจะเป็นอีกต้นหนึ่งในตับรามเกียรติ์หนุมานสืบมันคานี่เป็นบนป้ายนะคะป้ายสวยมาก หนุมานสืบมันคาเอาไป150 บาทค่ะมีมาต้นเดียว แล้วก็ จะเป็นไม้โกนะคะอันนี้เป็นไม้โก หัวใจมังกรค่ะหัวใจมังกร นี่หัวใจมังกรเป็นฟอร์มโกนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้ว ฟอร์มโกมีอยู่ รู้สึกว่ามีอยู่2ต้นนะคะ2ต้นโตๆเลยนี่ หัวใจมังกรใครอยากได้ฟอร์มกอนะคะต้นนี้เอาไป370 บาทหัวใจมังกรต้นโตนะคะไปเปลี่ยนกระถางเลยเพราะว่ามันโตแล้ว ถ้าใครจะเปลี่ยนกระถางเลยก็ได้น่าจะมีโหน่ขึ้นมาอีกนี่เอาไป370นะคะหัวใจมังกรต้นนี้เป็นไม้ฟอร์มกอต้นใหญ่ แล้วก็ มีต้นนี้มาอีกต้นหนึ่งต้นนี้ตอนแรกอะที่สวนได้มาในนามหนุมานออกศึกตัวโบราณ เขาบอกเป็นหนุมานออกศึกตัวโบราณ แล้วก็บางคนก็บอกว่าเป็นซุนเสียเหลียง จะเป็นบอนเก่าในตับจีนก็เลยไม่มั่นใจเลยค่ะต้นนี้ นี่แต่ที่สวนเนี่ยส่วนมากจะเรียกซุนเสียเหลียงซะมากกว่านี่ สีก็ไม่รู้จะชัดไหมนะคะเพราะว่ามันจะมืดเขาจะเป็นนี่เป็นบอนที่ว่า กอเป็นบอนฟอร์มกอนะคะต้นนี้จะมี1ต้น2ต้นแล้วก็จะมีอีกหน่อหนึ่งกำลังจะโผล่ขึ้นมานั่นน่าจะเป็นหน่อแม่ไหมอยู่ตรงกลางเลยค่ะ นี่ต้นนี้ ใบสวยมากค่ะไปทำฟอร์มโกเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนกระถางเขาอยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่ง ถ้าไปเปลี่ยนลงเป็น10 นิ้วค่ะ10 นิ้ว12 นิ้วน่าจะออกหน่อขึ้นมาอีกเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ให้หน่อดีอยู่ต้นนี้เอาไปฟอร์มโกต้นนี้เอาไป350 บาทค่ะต้นนี้350โตนะคะแล้วก็สวยด้วยใบสวยมากนี่ มันจะไม่เหมือนกับหนุมานออกศึกทั่วๆไปเห็นไหมคะที่เขาขายกันอะตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ คนละแนวกันเลยแล้วก็ใบเขาจะแข็งแล้วก็ขอบใบเนี่ยจะแบบเป็นปีกไปเลย350 บาทนะคะ อ๋อแล้วก็จะมีต้นขนาด4 นิ้วกระถาง4 นิ้วอยู่อีกต้นหนึ่งเหมือนกันเมื่อต้นเมื่อกี้เนี่ยค่ะเอาไป100 บาทต้นนี้ เอาไป100 บาทค่ะ แล้วก็มีต้นนี้สุดท้ายมาหนึ่งต้นอุ้ย ดูราก แบบ ไม่มีที่จะว่างออกแหละต้นนี้ หนุมานเอ้ยไม่ใช่เท้าสัตตลุงค่ะเท้าสัตตลุง นี่แสงไม่รู้จะชัดไหมนะคะแต่ ถ้าเป็นกลางวันแสงดีๆเนี่ยต้นนี้จะสวยมากนี่ เขาจะเป็นฟอร์มกอนะคะมีรู้สึกว่ามี1 2 3 4 5เหมือน5ต้นเลยค่ะในกระถางเนี่ยมีเหมือน5ต้นแล้วก็น่าจะโผล่ขึ้นมาอีกเอาไปเปลี่ยนกระถางเพราะรากทะลุถ้าเปลี่ยนกระถางอะไร ลงกระถางโตๆค่ะเติมดินเติมอะไรไปตอนเปลี่ยนกระถางก็ไม่ต้องเอาดินออกนะคะแค่เอาออกจากกระถางแล้วก็ เปลี่ยนใส่กระถางใหม่ก็เติมดินไปเลยค่ะไม่ต้องไปรื้อระบบรากอะไรเขา เปลี่ยน นี่ใบหนาต้นนี้เขาจะมีดูข้างหลังใบค่ะสีก็จะสวยข้างหลังใบ เขาจะมีแบบ มาต่อกันนะคะจะมืดแล้วมีสายเข้านี่วันนี้มาแบบไวๆมาไวไปไวนี่ต้นนี้นะคะยังไม่จบเท้าสัตตลุงค่ะได้มาในนามเท้าสัตตลุงหลายคนที่ก่อนๆเนี่ยน่าจะได้ของที่สวนไปแล้วหลายหลายรุ่นเลยค่ะแต่มีพี่บางคนบอกมีแล้วอยากมีอีกต้นนี้สวยเป็นฟอร์มโก ถ้าเปลี่ยนกระถางเนี่ยมันจะล้นไปตามกระถางเลยนะคะหน่อมันจะออกไปตาม แบบ กระถางที่ว่าเราเปลี่ยนให้เลยค่ะต้นนี้แล้วก็จะมีหลายหน้าจะกัดสีได้แบบสีสวยมากค่ะถ้ายิ่งแบบ ช่วงอากาศดีๆที่เขาชอบแบบสีก็จะสวยต้นเนี้ย มีแบ่งต้นหนึ่งนะคะเป็นฟอร์มโกใครชอบฟอร์มโกมี5ต้นนะรู้สึกว่ามี5ต้นเอาไปต้นนี้ ต้นใหญ่เลย เอาไป550 บาทนะคะต้นนี้ขอเป็นราคานิดนึงเพราะว่าน่าจะแบบ หัวโตแล้วก็ไม้ประมาณสัก2 ปีได้ค่ะต้นนี้น่าจะเป็น2 ปีแล้ว550 บาทนะคะถ้าใครชอบ ฟอร์มโกอยากมีฟอร์มโกไม่ต้องเลี้ยงนานนะคะไม่บางคนก็บอกว่าไม่อยากเลี้ยงนานๆกลัวจะไม่ทันเห็นสวยนี่เอาไปต้นนี้ไปไล่เลยนะคะ550 บาทเอาไป ลงกระถางมังกรเลยค่ะสวย นี่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วใครสนใจต้นไหนก็ทักกันเข้ามานะคะเบอร์โทร 093-725-3482 นะคะมืดเลยวันนี้แล้วก็จะเป็นรอบส่งของวันอังคารนะคะส่งเป็นแบบไปรษณีย์ EMS มีค่าส่ง50 บาทเหมาๆนะคะมีทั้งโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทาง แล้วก็ยังไงก็ฝากกดติดตามของที่สวนไว้ด้วยนะคะสนใจต้นไหนชอบต้นไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยว ไว้พามาชมบอนสีสวยๆใหม่นะคะมาอัปเดตต้นไหนที่ว่า สวยๆ ไม่เคยเห็นกันนะคะเดี๋ยวพามาชมกันใหม่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆคนเลยสำหรับการติดตามนะคะ ยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ